สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาพ่อชนินครับ ว่างานเลขพอ เขาเลขล่างเด้อครับผม เข้าเลขล่าง ที่ว่าเป็นชุดเต็มล่างครับพี่น้องเนาะ ไม่ต้องกลับครับผมเข้า48ครับผมชุดเต็มล่างเข้า48ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนากับพ่อชนินครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ ขอติดไว้ครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยครับผม30 กันยายน 67ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนากับพ่อกันเลยครับ พ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ มาตามต่อครับผม ลาวพัฒนา
ครับตามต่อครับ
ครับ เข้าล่างชุดเต็มพ่อครับผม
ครับ เข้าที่ชุดเต็มล่างทีเนี้ยไอ้สูตร ที่ให้นั้นหลุดหมดเลยนะครับ
ครับผม
ครับไม่ว่า2ตัวไม่ว่าแต้ม3ตัวอะไรหลุดหมดนะครับ
ครับ
ครับแต่ไอชุดเต็ม36ชุดนะครับพูดถึงว่า36ชุดล่างเนี่ยมันก็ น่าเล่นนะครับเพราะว่า
ครับผม
มันซื้อตรงๆนะครับ
ใช่ครับพ่อ
เพราะว่าบนไม่เกี่ยวนะครับคือล่างก็คือล่างเลยนะครับ ครับให้ไว้2งวดก็มาเดินมา2งวดแล้วนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ไอ้2ตัว2ตัวบน3ตัว งวดนี้ก็เข้านะครับ110หน่วยนะครับ
ครับพ่อ
ครับผมก็ส่งไปให้ดูนะครับเพราะว่าผมกำลังหาสูตรตัดอยู่นะครับไอ้เลข110หน่วยนะครับ
ครับ
ครับ ผมก็ส่งไปให้ดูนะ เพราะว่ามัน
หมด
ถ้าเราจับเต็มเลยนะครับก้าวมาเชียร์มันจะได้ ทั้งหมดอยู่216ชุดนะครับ
ครับพ่อ
หมายถึงตรงอย่างเดียวนะครับ คือมัน ถ้าพูดถึงว่า FC จะเล่นนะครับ
ครับ
ก็คือไม่ต้องไปโต๊ดหรอกครับมันจะ คือถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดนะครับเพราะว่ามันถ้าเราโต๊ดด้วยมันไม่คุ้มหรอกครับมัน ไอ้โต๊ดมันก็เข้ามา 2-3 งวดแล้วครับแต่ว่าถามว่าคุ้มไหมมันไม่คุ้มหรอกครับ
ครับ
ครับมันคือมันต้องมีตัวตัดด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ครับเผื่อ FC เขา มีตัวตัดมีอะไรเอาไปจับเองอะไรประมาณนี้ครับ
ครับพ่อ
ครับ คือผมให้เป็นเพียงแนวทางนะครับเลขบนนะครับ
เลขบน
แต่ครับแต่ที่เนี่ยผมจะมาเน้นล่างนะครับ ผมคิดว่า
ครับพ่อ
ไอ้ล่างที่ผมเจาะให้งวดเนี่ยผมคิดว่า โอกาสเข้าสูงนะครับ
ครับ
ครับ
ล่างตรงๆ
ครับ
สูตรที่ว่า มีปรับปรุงไหมพ่อหรือว่า คงใช้เดิมไปก่อน สูตรบน
เดี๋ยวผมจะลองใช้สูตรเก่าไปก่อนนะครับ
ครับพ่อ
เพราะว่าสูตรเนี่ยเวลามันเดินนะมันก็เดินยาวเหมือนกันครับสูตรเนี่ยครับ
ครับผม มันไม่น่าจะหลุดซ้ำนะพ่อเนาะ
มันก็เป็นไปได้นะครับถ้าเอามาเชียร์เพราะว่า ผมลองทำ
ฮัลโหลสัญญาณไม่ดีพ่อ
ครับ
ครับพ่อ
มันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า
เดี๋ยวครับพี่น้องแบบ ครับพ่อ ครับ
ครับคือว่าไอ้ถ้ามันจะหลุดซ้ำเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับโอกาสมันก็เป็นไปได้ครับ
ครับผม
คือบางครั้งมันก็หลุด2 งวด3 งวดแล้วก็ เวลามันเดินบางครั้งมันก็เดิน5 งวด6 งวด7 งวดก็มีเวลามันเดินนะครับหมายถึงสูตรนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ครับ ผมถึงอยากจะ นำเสนอสูตรเนี่ยครับ
ครับ
ครับ งวดนี้มันได้7 กับ 8นะครับ
เด่น7กับ8
ครับผมจะเน้นให้เลยนะครับ8 ชุดนะครับ
ครับผม
ที่ครับที่น่าเล่นเลยนะครับ8 ชุดครับ0 0 8 1 8
08 18
2 8 3 8
28 38
1 7 2 7
17 27
3 7 6 7ครับ
37 67
ครับนี่ชุดที่ผมเน้นไว้นะครับน่าเล่นนะครับ
ครับผม
แล้วครับผมจะกันไว้อีก4 ชุด ก็มี97 98
97 98
07 68ครับ
07 68
ครับทีนี้ก็มาแต้ม2 ตัว3 ตัวนี่ก็ งวดที่แล้วก็หลุดหมดนะครับ
ครับผม
ครับส่วนมากมันจะหลุดแล้วมันก็จะเดินต่อนะครับ
ครับพ่อ
ครับแต้ม2 ตัว890
890
135ครับ
135
แต้ม3 ตัวก็680
680
123ครับ
123
ครับใช่ครับ
ครับ สำหรับเลขชุดเต็มครับผมเดี๋ยวจะขึ้น ควบคู่กันไปได้ครับพี่น้องพอส่งมาในทางไลน์ครับผม7 กับ 8
ครับ
งวดนี้ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ ครับ
ไอ้7 กับ 8นี่ผมเน้นบนนะครับ
เน้นบน
ครับ
ครับผม นี่นะครับพี่น้องชุดเต็ม เดี๋ยวไปดูกันชุดเต็มล่างไม่ต้องกลับผม2 งวดติดแล้วเด้อครับผม ที่นำเสนอแต่ว่าก็นานี้ครับพอกระเฮ็ดไว้กับเขาดีอยู่ครับ ตรงๆไม่ต้องกลับ วันนี้พ่อ ทำงานบ่ครับ
อ๋อ ผมเข้าคืนนะผมออกกะมานะครับ
ครับ ฝนเป็นยังไงบ้างพ่อทางนู้น มาไหม
ก็ไม่ตกแล้วครับ
โอ้เหมือนกันเลยพ่อตอนนี้ไปแล้ว
ครับเพราะว่าเริ่มร้อนแล้วครับ
<laughs> ร้อนแล้วพ่อตอนนี้ ครับ
ครับ แต่ว่าพูดถึงว่ายังไงเลขล่างก็อย่าไปทิ้งนะครับ
ครับผม
ครับโอกาสถูกสูงนะครับเลขล่าง
ดูแต้มประกอบด้วยนะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับเพราะว่าไอ้ที่ผมเน้นออกมานั้น คือผมใช้แต้มตัดด้วยนะครับ
อืมครับผม
ครับตัวเน้นนะครับ
ครับ
แต่ตัวที่ถูกตัดทิ้งไปก็คือกันไว้นะครับทั้งหมด36ชุดนะที่เหลือก็กันไว้นะครับ
ครับ
ครับเผื่อมันตัดผิดพลาดออกมาถ้ามันเดินต่อมันจะเสียดายนะครับ
ครับผม
ครับอย่างน้อยก็ขอได้ทุนคืนก็ยังดีนะครับ
ครับพ่อ
ครับหรือว่าชอบ2ตัวบนก็36ชุดตรงนะครับ
อืม
เพราะงวดที่แล้วนี้มันก็เดินอยู่
ครับผม
มันก็ยังผ่านครับ ครับลองดูครับสนุกสนุกอย่าไปคิดเยอะว่ามันมากหรือมันน้อยอะไรก็ ผมคิดว่าพอได้ค่าประตูนะครับ
ครับพ่อ
ครับ
เอา คลิปนี้ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับแนวทางลาวพัฒนาพ่อชนินครับ งวดนี้เพิ่นเด่น7กับ8เด้อครับพี่น้องเน้นบนกันล่างครับผม ก็จะมี08 18 28 38ครับ17 27 37 67แล้วก็มีร่องน้ำเด้อครับพี่น้องชุดร่องครับ97 98 07แล้วก็68ครับผมครับเน้น8คู่ ครับ แต้ม2ตัว ครับแต้มรวม2ตัวบนล่างครับผม8 9 0 1 3 5ครับ8 9 0 1 3 5 แต้มรวม 3 ตัวบนครับ 680123 ครับ แล้วก็มีเลขชุด 3 ตัว แล้วก็เลข 2 ตัวล่างนะครับผมจะลงให้ควบคู่กับพี่น้องไปครับ ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ 30 กันยายน 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ